สวัสดีครับผมวุฒิ My Love Injan นะครับผมแล้วก็ลูกสาวตัวน้อยน้องไวภูนะครับผมวันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยว วัด ถ้ำเขาวงนะครับผมลวดศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับผม ธรรมสถานถ้ำเขาวงนะครับผม อย่าลืมเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วยนะผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผม ตอนอยู่ไต้หวันก็พาเมียเที่ยว พอกลับมาบ้านก็พาลูกสาวเที่ยวครับผม เพิ่งตื่นนอนมาแล้วครับลูกสาวหน้ามุ่ยเลย นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังนะครับผม ธรรมสถานถ้ำเขาวงนะครับ สวยงามมาก ครับผม วัดถ้ำเขาวงนะครับผมก็อยู่ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมก็อยู่อำเภอที่ผมอยู่นี่นะครับห่างจากบ้านผมประมาณเก้ากิโลนะครับ ประวัติความเป็นมาของวัดถ้ำเขาวงนะครับผม สร้างขึ้นเพื่อทำ เป็น ธรรมสถานเพื่อปฏิบัติธรรมนะครับผมแก่พระสงฆ์นะครับผมที่อยู่บนภูเขา มีลักษณะเป็นศาลาทรงไทยประยุกต์นะครับผม สูงสี่ชั้นนี่ครับผม แล้วก็ เดินเข้าไปข้างในก็จะมีถ้ำ มากมายนะครับผม แต่วันนี้ผมกับลูกน่าจะอยู่เฉพาะข้างหน้า ทางวัด ครับผม
พ่อเขาใหญ่
สร้างขึ้นมาจากไม้สักนะครับผมแล้วก็ไม้มะค่านะครับผม ที่ได้บริจาคมาจากชาวบ้านนะครับผมได้รับการบริจาคมาจากชาวบ้าน แล้วก็ ซากเรือนะครับผม เรือเก่านะครับผม ที่มาจากจังหวัดอยุธยา แล้วก็อ่างทอง ลำพูนก็มีนะครับผมนี่ นี่คือประวัติคร่าวๆนะครับผม ไปครับยังไม่ถึงเลยเปิดคลิปก่อน <laughs> เนี่ยผมตอนนี้ก็พาลูกสาวมาถึงวัดถ้ำเขาวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ ตอนนี้ก็นั่งถ่าย คลิปนั่งถ่ายรูปเช็คอินกันก่อนครับผม นี่ครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะครับผม นี่ครับ เพื่อความป้องกันนะครับผมจะมีเจ้าหน้าที่คอย เช็คอุณหภูมิร่างกายเราแล้วก็เอาแอลกอฮอล์ล้างมือเรานะครับผมนี่ ทำอะไรครับ
น้ำ
ดูน้ำน้ำเป็นสีเป็นกาแฟนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงหน้าฝนอยู่ครับผมถ้าฝนตกน้ำก็จะไหลมาจากบนภูเขานู่นมันก็จะไหลมาก็เลยทำให้น้ำเป็นสีขุ่นนะครับผม ถ้าเกิดอยากจะมาเที่ยวช่วงสวยๆก็ต้องมาช่วง หลังหน้าหนาวไปนะครับผมหรือว่าช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าหนาวก็น่าจะน้ำใสแล้วครับผมแล้วก็มีปลาเยอะมาก
พญานาคเหมือนว่ายเลย
โอ้ยมีพญานาคว่ายด้วยนี่ ไหนไหน
พญานาครูปปั้นไง
อ๋อพญานาครูปปั้น
หนูส่องเข้ามาในไหนนะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็มี
ครับผม เดี๋ยวจะ ขึ้นไปบนสถานที่ปฏิบัติธรรมข้างบนนะครับผมสูงสี่ชั้นนะครับผม ไป ไปดูวิวกันก่อนครับผม แล้วมีอะไรอีก
พญานาคงู
มีพญานาคมีงูด้วย มีปลาไหม เห็นปลาเปล่า
มันก็อยู่ในน้ำไง
อ๋อ ปลาอยู่ในน้ำ มองไม่เห็นปลาเลย
มองไม่เห็นมันแอบ
อ๋อ ปลาแอบ <laughs>
ลูกพาไปทาง โอ้พ่อ
ตอนนี้ก็มาถึงชั้นสองแล้วนะครับอืม นี่ครับผมวัดถ้ำเขาวงนะครับผม มีประเพณีตักบาตรเทโววันออกพรรษานะครับผมตรงกับวันที่ วันเสาร์ที่สิบตุลานะครับผม สองห้าหกสามนะครับผมนี่ มีความยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับผมนี่ครับเวลาตักบาตรเทโวนะครับผม แปดโมงครึ่งถวายภัตตาหาร ถวายกฐินนะครับผมเวลาตามนี้เลยนะครับนี่กำหนดการนะครับผม เรียนเชิญนะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวตกมากกว่า
<laughs> ถอดรองเท้าลูกให้ถอดรองเท้า
ถอดแล้ว พ่อถอดรองเท้า
ถ้ำไงนี่ทางไปถ้ำนะครับผม
พ่อพาขึ้นไปดูหน่อย
มือไป
มองไม่เห็นน่ะ
ตอนนี้ก็ถึงชั้นที่สี่นะครับผมชั้นสูงที่สุดแล้วนะครับนี่ บรรยากาศนะครับผม เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมนะครับ
พ่อจ๋า
จ้า
ดูนี่ ดูตรงนี้ดิ
นี่ครับอยู่ด้านนอกชั้นบนสุดนะครับผม
พ่อวิวดี
ครับผมส่วนการเดินทางมานะผม มาสายบ้านไร่ บ้านใต้นะผมแล้วก็เลี้ยวเข้าทางมารีสอร์ทห้วยประปกนะครับผม แล้วก็ตรงมาอีกประมาณเจ็ดกิโลนะครับผมแล้วก็จะถึง ถ้ำเขาวงนะครับนี่ เหนื่อยยังลูกสาว เหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ เหนื่อย <laughs> นี่ครับผมเดี๋ยวขอจบคลิป พาท่องเที่ยว วัดถ้ำเขาวงเท่านี้นะผมใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ผมจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย ครับผมสถานที่ท่องเที่ยวที่อำเภอบ้านไร่ก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะผมผมก็จะถ่าย คลิปหนึ่งต่อหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะผมทุกคนจะได้เต็มอิ่มกับบรรยากาศแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวต่อๆไปนะผม